สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีรายเดือน คลิปเนี้ยเป็นของเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นของชาวราศีมีน ก็ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ นะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักตัวเอง ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ปีเนี้ยเราจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จ สมความปรารถนา ในทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะ การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวม มิได้ดูส่วนตัว จะทำบางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เราเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก ที่จะต้อง นำมาอ่านประกอบกับดาวจร การเตือนให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเนี่ยได้ยินกันมาเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่า ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง เราก็เริ่มต้นที่ดาวพุธก่อนนะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจนถึง เก้า มกราเนี่ย ดาวพุธคุณก็ยังอยู่ในเรือนสุภะ ก็มองว่า ช่วงจังหวะเนี้ย พ่อแม่ญาติพี่น้องคุณน่ะจะมีความสุขความเจริญ บางคนน่ะ พ่อแม่ญาติพี่น้องอาจจะส่งเสริมตัวคุณให้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการทำ บางคนก็จะมีการได้คำแนะนำที่ดีๆจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องก็ได้ แต่ทีเนี้ย บางครั้งอ่ะ อาจจะคำแนะนำของเขาอ่ะ บางทีอาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้นะ อาจจะให้แบบความคิดเห็นที่ไม่ตรง กับเราเกิดขึ้นก็ได้ ที่พอ พูด ที่บอกมีความคิดเห็นไม่ตรง กับเราก็เพราะว่าอะไร ดาวราศีพิจิกนี่คือ ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคาร ดาวพุธอยู่ในเรือนอังคารก็เรียกคู่วิวาทะ คู่วิวาทกัน เนี่ยก็เหมือนว่าบางทีคำพูดของคุณพ่อคุณแม่ บางทีเขาพูดแนะนำเราเนี่ยบางที ความคิดเห็นไม่ตรงกัน มันอาจจะมีความแบบ เอ่อ อึดอัด ไม่พอใจกันบ้างอะไรกันบ้าง อันนี้น้ำมองว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นน่ะ ให้ เราน่ะ เงียบๆ อดทน นะเลยมองว่าปัญหาต่างๆอ่ะจะไม่เกิดขึ้น คือให้ฟังเขาไว้นั่นแหละ แต่เราอ่ะจะทำตามเขาหรือไม่ทำตามเขาเนี่ยก็ค่อยว่ากันทีหนึ่ง อย่าเพิ่งไปเถียงอะไรกันตรงต่อตอนนี้ เพราะถ้าเถียงไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหากันเปล่าๆ แล้วบางคนเนี่ย ดาวพุธเองเป็นดาวตัวแทนของ ปัตตนิของคุณเนี่ย ก็มองว่าคนมีคู่ คนมีแฟนกัน คนคุยกันเนี่ย ก็จะมีความสุขความเจริญ บางคนน่ะจะมีการชวนกันไปทำบุญก็ได้นะ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณ แต่บางทีการพูดจาของเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่จะพูดแบบพูดจาโผงผาง พูดจริงทำจริง เอาจริงเอาจัง แล้วบาง อืม แค่ได้บางทีเราอาจจะ ฟังแล้วไม่ลื่นหูเราเองก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ในเรือน คู่วิวาท คู่วาทะ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันว่า ถ้ามีการพูดแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็สิ่งที่น้าบอกอะ เราต้องเป็นฝ่าย เขาเรียกนะ อดทนไว้ก่อน อย่าฟังเฉยๆ ไม่ต้องไป อะไรนะ ไม่ต้องไป ต่อล้อต่อเถียงกัน น้าก็มองว่าปัญหาตรงนั้นน่ะ ไม่น่าเกิดขึ้น และส่วนคนโสดเนี่ยก็มองว่าในช่วงนี้คุณอาจจะเจอจากการเดินทาง การติดต่อสื่อสารเอง หรือคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ รวมถึง บนโลกออนไลน์ที่คุณใช้กันน่ะ และอาจจะเป็นคนพูดจาผงผางด้วยคนที่เจอคุณเจอเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ พอวันที่เก้ามกราเนี่ย ดาวพุธเนี่ยเสด็จเดินหน้ามาที่ราศีธนู มาอยู่ในเรือนของกัมมะ ก็มองว่า พ่อแม่คุณเนี่ยญาติพี่น้องก็จะส่งเสริมเรื่องการงานของคุณอยู่ บางคนก็จะมีการฝากงานให้ แล้วตัวคุณก็จะมีการเดินทางติดต่อ สื่อสารเรื่องของงานเนี่ยไม่ไกลจากบ้านมาก บางคนอาจจะมีการติดต่อกับประสานงานกับบริษัทที่เป็นลักษณะครอบครัว คือเป็นลักษณะกงสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูนะงานของแต่ละคน และตอนนี้ปัตตานีคุณก็มาอยู่ กัมมะ ก็มองว่าคนที่มีคู่มีแฟนคนคุยกันเนี่ยช่วงนี้ คู่ครองคุณอาจจะต้องรับผิดชอบงานเยอะมากขึ้นเปล่า เป็นคนที่ว่า ลักษณะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นคนบ้างานได้ บางทีการบ้างานของเขาเองเขาอาจจะไม่มีเวลามาดูแลเอาใจใส่คุณเท่ามากเท่าไหร่ อันเนี้ยถ้ารู้แล้วก็ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปงอแงกัน ปัญหาต่างๆไม่เกิดขึ้นแน่เลย ถ้าต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะ อันนี้ก็ฝากไว้ ส่วนคนโสดอ่ะเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะเจอ จาก การงานก็ได้ ก็เป็นคนลักษณะเจอคนบ้างานด้วยต้องบอกอย่างนี้ และส่วนคนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ยนะก็มองว่า คุณก็ต้องดูกันให้ดี ศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆนะ ว่าที่คุณคุยด้วยเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็ฝากไว้นะ ส่วนคนที่ จะตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่ใครเนี่ยนะอยากให้นำหลายๆอย่างไปประกอบพิจารณากัน เช่นครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่แล้วอะ นิสัยไลฟ์สไตล์อะไปด้วยกันหรือเปล่า และส่วนคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดอะที่น้าแนะนำว่าให้ไปดูดวงเนี่ย คุณก็จะเห็นเลยว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะ ดวงอะความรักคุณดีหรือไม่ ถ้าไปดูแล้วเนี่ย ดวงความรักเราเราดี มีคู่แล้วดีเงี้ย อันนี้นะสนับสนุน แต่ถ้าใครแล้วมีคู่แล้วดวงไม่ดี เช่น มีปัญหาจะต้องทะเลาะกันตลอดนะ คิดสิ การใช้ชีวิตคู่ไม่ได้ใช้กันปีสองปี มันใช้กันทีสิบปี ยี่สิบปี ถ้าทะเลาะกันตลอดเวลา เหนื่อยไหม ต้องถามนี้ก่อน อันนี้ก็คือให้ไปพิจารณากันนะ แต่น้ามองว่าถ้าเป็นในเรื่องว่าถ้าแต่งงานใช้ชีวิตคู่มีปัญหาเนี่ย ไปโฟกัสเป็นเรื่องการงาน การเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ค่ะ คุณจะมีความสุขมากกว่านะ แล้วก็กลับมารักตัวเองเยอะๆ พัฒนาตัวเองให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน หาเงินทองได้เยอะๆ คุณจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ไม่มีใครมาหึงหวงคุณด้วย และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปเปย์ให้ใคร เพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังมากกว่าสมหวัง ทีนี้ดูที่ดาวศุกร์กันบ้างนะคะ ดาวศุกร์อ่ะ จะมาย้ายมาที่ ราศีพิจิกเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก ธันวาจนถึง ยี่สิบ มกรา ก็มองว่าเป็นดาวเจริญสัจชะ กับมรณะ โดยมองตรงจุดนี้เพื่อนคุณน่ะ คนรอบตัวคุณเองเนี่ยจะนำพาความสุขความเจริญเรื่องดีๆมาสู่ตัวคุณ บางคนในการติดต่อสื่อสารได้ออกสังคม ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จ บางคนจะได้พบมิตรใหม่ อันนี้พบมิตรใหม่เนี่ย ก็ดูกันให้ดีๆ สังเกตให้ดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าใครที่ บางคนที่จะไปทำงานเดินทางไปทำงานต่างประเทศน่ะ คุณจะ ถือว่าไปดีนะ และคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ สินค้าพวก ส่งออกนำเข้าทั้งหลายพวกเนี้ย เกี่ยวกับการต่างประเทศ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับข้องกับความเป็นความตาย งานเกี่ยวกับการรับเหมาประมูล นะถือว่าช่วงนี้ยังดีอยู่ แล้วบางคนที่ บางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้มรดก หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วพอวันที่ ยี่สิบ มกราเนี่ย ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปที่ราศีธนูอีก อยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งเดือน สหชาคุณมาอยู่เรือนกัมมะ ก็มองว่าการงานของคุณเนี่ยจะต้องมีการเดินทางติดต่อสื่อสาร มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงหรือว่า เอ่อ แม้กระทั่ง อาจจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในเรื่องของ เกี่ยวกับการงานก็มีนะ บางคนก็มีเกณฑ์ซื้อมาขายไปก็มี รวมถึงการใช้สื่อออนไลน์ในการก็ได้การขยับขยายในการติดต่อของเรื่องงาน บางคนน่ะจะได้เพื่อนมาช่วยงานด้วย ขอโทษค่ะ ทีนี้ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะใช่ไหมคะ ก็มองว่าในช่วงนี้ถ้าใครเนี่ย ติดต่อพวกการต่างประเทศ หรือบางคนที่ต้องทำงาน เดินทาง เช่นพวกเซลล์ต่างๆเนี่ย งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา งานรักษาพยาบาล งานประกัน งานบัญชี นักสืบ นะถือว่าดีอยู่นะ แล้วอย่างในช่วงนี้นะก็ว่าการทำงานเนี่ย บางครั้งอ่ะ ถ้าเราทำงานหนักเกินไปอ่ะ อาจจะทำให้ไม่สบายก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ ก็ต้องบริหาร balance การพักผ่อนหรือการทำงานให้ดีๆ คือถ้าเราทำงานเยอะพักผ่อนน้อย เราก็มีสิทธิ์ที่จะน็อกได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้อยู่ที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารน่ะจะมาอยู่ที่ราศีธนูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็ดาวอังคารก็ไปเดิน ดาวเจ้าเรือนของ การเงิน กับ สุภะ ก็มองว่า บางคนน่ะจะได้เงินจากการงานด้วย และบางคนน่ะอาจจะต้องเอาเงินน่ะ ไป ลงทุนในกิจการของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็บางคนน่ะอาจจะให้เงินคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ อันนี้ก็ต้องต้องดูของแต่ละคนไปนะ แล้วก็บางคนน่ะจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง คือเกิดจากความขยันของคุณน่ะ บางคนจะได้ทำงานที่ตัวคุณรักและฝัน แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ฝากงานให้ สนับสนุนตัวคุณ บางคนน่ะจะมีการเซ็นสัญญากับ บริษัทหรือหน่วยงานต่างๆที่คุณไปติดต่อกันไว้น่ะ ในเรื่องอะไรก็ต้องไปดู สถานการณ์ของแต่ละคน ทีนี้เราดูที่ดาวอาทิตย์กันบ้าง วันที่หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมเนี่ย ดาวอาทิตย์อ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนอริ มาอยู่ในเรือนกัมมะ ก็มองว่าการงานของคุณน่ะจะมีปัญหาให้แก้ไข อาจจะมาจากคนอื่นกระทบกับงานคุณหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูนะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการ ไม่สบาย จากการงานก็ได้ ถ้าในช่วงนี้น่าจะเป็นของเรื่องเกี่ยวกับสายตา ความดัน หัวชี เอ่อ หัวใจ โทษค่ะ หัวใจ อุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ พอวันที่ สิบห้า มกรา ดาวอาทิตย์ย้ายมาที่ราศีมังกร มาอยู่ในเรือนลาภะ ก็มองว่าลาภผลต่างๆที่คุณอยากได้เนี่ย คุณจะต้องใช้ความขยันวิริยะอุตสาหะ คุณถึงจะได้ลาภนั้นมา บางคนก็เป็นทุกขลาภ ลาภเนี่ย อย่าพุ่งเป้าไปที่เป็นการเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคซะทีเดียวนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของบางคนได้เป็นเงินสดก็มี บางคนเป็นของกิน ของใช้ ของสวย ของงามนะคะ อันนี้ก็ ก็ดูตามหน้างานของแต่ละคน ทีนี้เรามาดูที่ดาวดีกันบ้าง ดาวดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของกัมมะกับตัวคุณเนี่ยอยู่ในเรือนกดุมภะนะก็บอกว่ายังถูอยู่จนถึงที่ สามสิบ เมษาปี หกเจ็ด เนี่ย สี่เดือน สี่เดือนเนี้ยมีโอกาสกบก็ได้กอบโกยได้ก็รีบกอบโกยเรื่องของการเงินนะคะ คืองานคุณเองก็ทำให้เกิดลาภผล ตัวคุณเองก็มีความสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยไปหาเป็นเงินทอง หาช่องทางเพิ่มเงินได้มากขึ้น อันนี้ก็ต้องไปดูนะของแต่ละคนน่ะว่าเป็นยังไง แต่น่าก็เลยเตือนเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินเนี่ยก็จะมองได้สองกรณี กรณีที่หนึ่ง ชาวราศีมีนที่ปัจจุบันเนี่ยมีเงินเก็บ อันนี้มาถูกทาง กรณีที่สอง ชาวราศีเงินที่ปัจจุบันนี้ไม่มีเงินเก็บ เพราะอะไร ลองมองย้อนกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน ลองสาหาหาสาเหตุให้เจอนะ และตั้งเป้าหมายไว้ในปีเนี้ย ปีเนี้ยฉันจะต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมาก เก็บน้อย เก็บไปเถอะค่ะ เพราะอีกหน่อยเนี่ยเงินเก็บคุณน่ะจะมีประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ คุณก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนเนี่ย คุณจะเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้ และในเรื่องของการงานเนี่ย นะคิดว่าบางคนน่ะอยากคือทำงานมานานและเบื่อไม่อยากทำงานเป็นลูกน้องใครเขา อันเนี้ยอย่าเพิ่งออกใจเย็นๆ ไปนั่งดูดวงก่อน ว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหม ถ้ามีเนี่ยทำอะไรอ่ะถามนักพยากรณ์ได้เลย เขาสามารถบอกได้ว่าอาชีพไหนคุณโดดเด่น และคุณก็ดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร ส่วนใครที่ไปดูแล้วไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ย ก็ทำงานที่เดิม นำเงินที่มีที่เก็บไปซื้อเป็นพันธบัตร สลาก กองทุนรวม ออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆนะ แต่ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ และใครที่จะ ลาออกจากงานมาทำธุรกิจ ต่อยอดคุณพ่อคุณแม่เนี่ย นะเห็นด้วย แต่คุณต้องศึกษารายละเอียดธุรกิจจากคุณพ่อคุณแม่ให้ดี อันเนี้ยธุรกิจนั้นน่ะจะมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ยาวนาน และส่วนใครที่ธุรกิจมีปัญหาเนี่ยให้มองที่ปัญหาว่า เกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราหรือเปล่า เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ของเราเนี่ยน้อยลงไปไหม ให้มองย้อนกลับไปว่าตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองน่ะ วิ อ่า เรียกวิถีการทำงานของคุณน่ะเป็นแบบไหน แล้วให้ไปดูเรื่องหุ้นส่วน บริวารของคุณในแต่ละแผนก ลูกน้องทั้งหลายอ่ะมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นไหม ตัวผลิตภัณฑ์สินค้าคุณน่ะได้มาตรฐานเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่อีกอันคือปัจจัยภายนอกเนี่ยมันเป็นการคาดเดาที่ได้ยากมากว่าจะเกิดอะไร อย่างเช่นที่ผ่านมาเห็นไหมโควิดเห็นไหม บางธุรกิจก็ประสบปัญหาเหมือนกันเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้อันเนี้ย แต่ที่จะควบคุมได้คือปัจจัยภายในเกี่ยวข้องกับตัวบุคคล กับผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะ อันนี้นะก็ฝากไว้ละกัน ทีนี้เราก็ดูที่ ดาวเกตกันบ้าง ดาวเกตเนี่ย จะอยู่ที่เรือนกระดุมพระคุณนะเป็นระยะเวลา หกสิบ วัน น้าเลยมองว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมน่ะ เลยมองว่าใครที่ทำงานธุรกิจที่เกี่ยว การต่างประเทศเองอะ หรือที่ติดต่อกับชาวต่างชาติอะ เรื่องของ การเงินอะไรกันอะ มีเกณฑ์ได้เงินจาก เนี่ยชาวต่างชาติหรือธุรกิจ ต่างชาติ อันนี้ก็ต้องไปดูนะของแต่ละคน หรือบางคนอ่ะจะมีเกณฑ์เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเนี่ย ถ้าจะไปขอพรนะแนะนำไปว่าเป็นพระปางสมาธิ แต่บอกก่อนนะว่าจะมีคนสำเร็จที่สำเร็จก็เพราะว่า ตัวคุณน่ะมีบุญสัมพันธ์กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอ และตัวคุณเองต้องทำบุญมาแล้วส่วนหนึ่งนั่นแหละท่านถึงช่วย อันนี้ก็ขอไปดูของ อ่าแต่ละคนละกัน ทีนี้เราก็ดูที่ดาว ราหูกันบ้าง ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจริญวินาศ มากุมลัคนาคุณ ที่น้าบอกว่าวินาศเนี่ย จะมองได้สองมุม มุมบวกก็คือเป็นสิ่งที่สนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณ เช่น ดาวราหูเนี่ยก็เป็นดาวตัวแทนของพวก ชาวต่างชาติ อืม แล้วก็ พวก นักการเมือง ผู้มีอิทธิพล แล้วก็คนที่ อ่า มันก็มีหลายอย่าง คนค้าขายพวก อ่า ค้าขาย งานกลางคืน พวก เกี่ยวพวก กลางคืน หรือแม้ แม้กระทั่งคนที่ค้าขายอาหารกลางคืนก็ได้ อันเนี้ย สามารถช่วยเหลือคุณได้ ได้ในเรื่องอะไรก็ต้องไปดูของแต่ละคน แต่ถ้ามองมุมลบเนี่ย จะเป็นอุปสรรคปัญหาให้กับตัวคุณ อาจจะเป็นในตัวในเรื่องของบุคคลเองก็ได้ บุคคลก็คือคนที่นะ ยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อกี้เนี้ย อาจจะสร้างปัญหาตัวคุณก็ได้ สร้างปัญหากับตัวคุณไม่พอ มันก็จะไปกระทบกับ คู่ครองคุณเองอะ ปัตตานิ อันนี้ก็ต้องระวังนะ ของแต่ละคน อันนี้ก็บอกไว้ก่อน ทีนี้เราดูที่ ในเรื่องของดาวเสาร์บ้าง ดาวเสาร์อ่ะจะเป็นดาวเจริญลาภะอยู่ในวินาศคุณเนี่ยประมาณสองปีครึ่ง ในสองปีครึ่ง ตอนนี้ก็คือเดินไปแล้วประมาณปีหนึ่งก็เลยปีครึ่ง ปีครึ่งเนี้ยคุณจะมีโชคลาภเกิดจากความเสียหาย มีโชคลาภไม่คาดคิด มีโชคลาภลับๆไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผยอันนี้ก็ต้อง ดูของแต่ละคนว่าเรื่องอะไร แต่ทีเนี้ยนะบอกก่อนว่าโชคลาภอ่ะ อย่าไปพุ่งเป้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค บางคนน่ะอาจจะเป็นเรื่องของได้เงินสด ได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ อย่างเช่นที่โชคลาภ เกิดจาก โชคลาภไม่คาดคิด หมายความว่า บางทีคุณไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยคุณไปเก็บกระเป๋าสตางค์ให้ เขาได้เงี้ยแล้วไปคืนเจ้าของ เจ้าของเขามีน้ำใจเนี่ยเขาก็ให้เงินคุณมา อันนี้คือโชคลาภไม่คาดคิด แล้วก็ไอ้โชคลาภความจะเกิดเกิดจากความเสียหายอันเนี้ยก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่า ถ้าเราเดินทางไปไหน หรือไม่ได้ไปไหนเนี่ยรถจอดอยู่ข้างทางเนี่ยก็ต้องระวัง บางทีรถ เกิดอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วมาชนรถเราอันนี้ต้องระวังนะ อันนี้ก็ฝากไว้ก่อน ก็ฝากให้ดูกันไปแล้วกันว่า ทำอะไรก็ถ้าเรามีที่จอดรถอยู่ในบ้านก็ควรไปจอดไว้ในบ้านซะ เพื่อเป็นการป้องกันอีกทางหนึ่ง ทีนี้อีกดาวดวงหนึ่งคือดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนสหชาคุณน่ะเป็นระยะเวลาเจ็ดปี ซึ่งตอนนี้มฤตยูเนี่ยเดิน เดินมาได้เกือบปีแล้ว แล้วตอนนี้มฤตยูพักองศาด้วย ก็เลยมองว่า มฤตยูเนี่ยตามโหราศาสตร์เขาจะบอกว่าโรคภัยอาเพศให้ทายมฤตยู นะ ก็เลยมองว่ามฤตยูที่อยู่ในเรือนเนี้ยจะมีอยู่สองกรณี บริบทแรกก็คือในเรื่องของโรคภัย บริบทที่สองคืออาเพศ อาเพศนี่มอนะว่าเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดน่ะเกิดขึ้นก็คือเช่นภัยธรรมชาติ อาจจะเป็นแผ่นดินไหว พายุน้ำท่วม แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดอีกจิปาถะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็บอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ถ้าเรายกตัวอย่างให้เห็น อยู่ในเรือนสาชะ สาชะก็หมายถึงการเดินทางก็ได้ เพื่อน คนรอบตัว การสื่อสาร รวมถึงโลกออนไลน์ก็ได้นะ อ่า อย่างถ้ายกตัวอย่างเห็น เช่น ใครที่ทำงานเที่ยวการใช้คำพูดเนี่ย การพูด การเจรจาต่างๆอ่ะ บางทีอ่ะเราใช้เสียงเยอะๆมากๆเนี่ย เราอาจจะให้ทำเนี่ยโรคภัยคือเจ็บคอไม่สบายก็ได้ พวกคอหลอดลมเนี่ยอาจจะเจ็บก็ได้ อันนี้ก็ต้องรักษากัน แล้วถ้าถ้ามองในเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิด อย่างเช่นเนี่ยที่อาชีพคนที่ทำพวกการพูดการเจรจาสื่อสารต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย เครื่องมือสื่อสารเราอาจจะก็ได้พัง ต้องมีการซ่อมแซมเกิดขึ้นก็ได้ หรือเราอาจจะได้ก็ได้นะ ได้ซื้อเครื่องมือมาใช้ในการสื่อสารใหม่ก็ได้ อันเนี้ย <coughs> ขอโทษค่ะ ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะเรื่องอะไร แต่นักก็มองว่าไอ้สิ่งที่ไม่คาดคิดพวกนี้หรือโรคภัยต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นน่ะอยู่ที่วิถีการใช้ชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำบุญกุศลของแต่ละคนมากน้อยเพียงใด เพราะว่าสิ่งพวกนี้โรคภัยกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยจะเกิดมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนด้วยนะ บางคนไม่เกิดเลยนะ บางคนก็โดก็ได้บางคนก็เป็นมาก บางคนก็เป็นน้อย โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย อันเนี้ยคือก็ต้องดูว่า ก็แบบที่น้าบอกอะ เพราะคนแต่ละคนน่ะ วิถีชีวิตก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วบางคนก็สังคมก็เขาเรียกอะไรสังคมก็คนละสังคมเหมือนกัน อันนี้ก็คือก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนเหมือนกันนะคะ แต่น้าก็อยากรบกวนว่า ไม่ทราบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวราศีมีนท่านไหนคิดว่าคุณมีผลกระทบจากดาวมฤตยูกันบ้าง ถือว่าเป็นการให้ความรู้นะอีกแบบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าน้าต้องการเก็บเป็นสถิติ ก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้ อยากเก็บสถิติอันนี้ไว้เพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าจะเปิดสอนพวกโหราศาสตร์อะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับมฤตยู ไว้ มากพอสมควรนะคะ จะได้เป็นความรู้สำหรับทุกคนที่อยากเรียนโหราศาสตร์นะนะ อันนี้ก็ฝากไว้เหมือนกัน ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็จะมีสายตา ความดัน หัวใจ คอ หลอดลม ก้นกบ เอว โรคที่เกี่ยวกับมฤตยู สุข เอ่อ น่อง น่อง หน้าแข้ง ข้อเท้า โรคลมทุกชนิด ภูมิแพ้ต่างๆ อันนี้ก็ต้องระวังกัน แล้วทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีด้วยใช่ไหม ถ้าน้ำ น้ำตาลไขมันสูงเนี่ย ถึงเวลาที่ทุกคนต้องออกกำลังกายแล้ว จะออกแบบไหน ก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือน ไปทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุเยอะ จะต้อง ให้ร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัว ส่วนคนที่ ร่างกาย ไขมันอันนี้พวกนี้ปกติ ก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน ร่างกายจะได้แข็งแรง และก็เตือนการไปดูหมอ การไปดูหมอเนี่ยนะแนะนำว่า ให้ไปดูอย่างมีสติ ถ้ามีใครทักว่าคุณมันมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ ไปทำบุญที่วัด กลับไปกับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้ามาอาบก็ได้ ผ้าถุงแม่ได้มาครอบหัวแต่ ไปเท้า แล้วก็ ใช้ผ้าถุงแม่คุณก็ได้ พกติดกระเป๋าสตางค์ได้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ถึงจะเห็นผล ก็ขอแนะนำการนั่งสมาธินะ คือที่น้าศึกษามาเนี่ยเป็นของสายหลวงพ่อวิริยัง วัดธรรมมงคลนะคะ เขาจะมีการนะ มีการเดินจงกรมก่อนเพื่อเคลียร์อารมณ์ให้เราเนี่ยนิ่ง แล้วไปกะมานั่งสมาธิต่อ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธ จะไปไว้ที่ไหน เขามีอวัยวะเลือกอยู่สามที่ก็คือหน้าผาก หัวใจ ท้อง ถ้าเราชอบหัวใจเราก็พุทโธไว้ที่หัวใจ พุทโธ พุทโธ ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การยืน การนอนเนี่ย เราสามารถเนี่ยทำได้หมด เราก็ทำไว้วันละเล็กวันละน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินไปเนี้ยเต็มเนี่ย บางทียังไม่ทันเต็มเลย จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ เวลาคุณมีปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลืออย่างไรเนี่ย คนปฏิบัติรู้ ทีนี้นะก็ฝากว่าชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนเราสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนี่ย ทุกคนนะก็ ขณะเจอปัญหา ถึงเจอปัญหาต่างๆทุกคนรอด แล้วก็มองว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอกันเนี่ย มันเป็นแบบทดสอบอย่างดีเลย ถ้าคุณผ่านกันได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าชมเข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอบคุณค่ะ